ลูกนกโตแล้วบินเก่งขึ้น พ่อแม่นกคงวางใจไม่ค่อยร้องเตือนภัยแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงน้องๆ หรือว่าพ่อแม่น้อง ร้องอะไรเลยนะคะ โรสก็เลยเป็นห่วงนิดหน่อย สงสัยว่าทำไมเงียบกันจังนะคะ โรสก็เลยออกมาหลังบ้านมา ดู ตอนแรกก็ดูที่เดิมนะคะ ข้างบ้านค่ะ เงียบกริบ เลยออกมาดูหลังบ้านนะคะ นี่เขามาอยู่หลังบ้านกันค่ะ วันนี้แบบว่าไม่ส่งเสียงร้องอะไรเลยนะคะ แต่ก็มีโดนนก ปรอดหัวสีเขม่าบินไล่อยู่นะคะ นี่เลย ชอบกวนนกตัวอื่นนะน้องน่ะ กวนเขาไปทั่วเลยนะ อยู่เป็นกลุ่มแล้วแบบว่านักเลงล่ะจ๊ะ เห็นทีไรก็บินกวนเขาไปทั่วเลย แต่เขาก็อยู่แถวๆนี้ หลายตัวค่ะ เขาก็เลยแบบว่าไล่ๆกันเนาะ สงสัยน้องๆคงจะเหนื่อยน่าดูเลยค่ะ โดนพวกนกปรอดหัวสีเขม่า บินไล่ตลอดเลยค่ะเพื่อน ต้องบินออกไปไกลแถวนู้นเลยค่ะ นู่นยังอยู่นู่นมาละมาละ <laughs> เนี่ยค่ะ ตอนนี้ เห็นลูกนกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็พ่อแม่นกก็ มาอยู่ตรงนี้นะคะ น่ะ ยังโดนบินไล่อยู่เลยค่ะ ไม่ใช่พ่อแม่นกเมื่อกี้เป็น นกปรอดหัวโขน หนึ่งตัวแล้วก็ นก ปรอดหัวสีเขม่านะคะ ยังไล่อยู่เลยค่ะ มีน้องมาหลบอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นน้องลัคกี้ค่ะ เห็นบินโดนไล่บินจี้ตลอดเลยนะคะ สงสัยคงจะเหนื่อยกันน่าดูเลยอะ อ๋อ แล้วก็อยู่นี่ข้างล่าง หนึ่งตัว อ๋อ โอเค ยังปลอดภัยนะจ๊ะ ตอนนี้เขาก็โตขึ้นนะคะ บินเก่งขึ้นค่ะ ก็เลย ปลอดภัยนะคะ แต่ว่านกปรอดหัวสีเขม่านะคะ มากัน เป็นกลุ่มนะคะ ประมาณ3ตัวนะคะ คราวนี้ กลุ่มเดิมนั่นแหละค่ะ โอ้โห บินไล่ตลอดเลยอะ บินแบบจี้ๆเลยอะค่ะ โรสก็คอยดูคอยส่องแต่มันไกล อุ๊ย น่าจะมีพ่อหรือแม่เขาอยู่ด้วยตรงนี้ เมื่อกี้โรสไม่เห็นนึกว่ามีแค่2ตัว มี3ตัว อ้าว อยู่ตรงนี้ อ๋อ อยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วค่ะ พ่อแม่นก อยู่นี่ แล้วก็อยู่ตรงนี้ อ๋อ อยู่ด้วยกันแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อยไหมจ๊ะ น้องๆ โดนไล่อีกแล้วเนาะ น้องๆก็บินหนีอย่างเดียวเลย ยังไม่สู้เขาเนาะ วันนี้เงียบกริบ ไม่ค่อยจะทำเสียงร้องแบบว่าเวลามีภัยมาค่ะ ทั้งๆที่เขาก็โดนพวกนกปลอดหัวสีเขม่าไล่นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเสียงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี้ตัวอะไรมานิดหน่อยนะคะ เขาก็จะทำเสียงเหนื่อยแทนเลยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นทำเสียงแล้วนะคะ อาจจะแบบว่า วางใจลูกนกโตแล้วอะไรแบบนี้แน่เลยอะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยทำเสียง เวลามีสัตว์ชนิดอื่นมาเท่าไหร่ค่ะ แต่โรสก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ก็มาคอยดู ไปไหนแล้วอะ <laughs> น้องๆโตขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย หิวหิวหิว <laughs> ยังอ้อนพ่อแม่นกอยู่เลยนะคะ ดูสิ โอ้โห โตเยอะมากๆจนแบบโรสไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าตัวไหนลูกนก หรือว่าตัวไหนพ่อแม่นกนะคะ อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าพ่อหรือแม่นกนะคะ ต้องดูลายหางข้างล่าง แล้วก็ลูกนก เนี่ย โห จุกยาวมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็หางยาวแบบตัวโตมาก เกือบจะเท่าพ่อแม่นกแล้วอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเวลาพ่อแม่นกเอาอาหารมาป้อนก็ยังแบบมีความเป็นแบบเด็กน้อยอะไรอย่างงี้ <laughs> อ้อนพ่อแม่นกอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องวินนี่ก็คือตัวโตพอๆกับพี่ลักกี้แล้วค่ะ โตไวมาก ก่อนหน้านี้คือถ้ามาเทียบกันนะคะ น้องวินนี่จะตัวเล็กกว่าพี่ลักกี้เยอะมากๆเลยค่ะ เห็นน้องๆอยู่รอดปลอดภัยแบบนี้โรสก็ สบายใจ ดีใจมีความสุขมากๆเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้จุกน้อยเป็นจุกโตแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าโรสก็จะพาเพื่อนๆมารับชมความน่ารักน่าเอ็นดูของพวกน้องๆกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย